Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารที่ปรึกษา สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากเทศบาลเมืองเขลางนครจังหวัดลำปาง เข้าศึกษาดูงานด้านการขับเคลื่อนพัฒนาท้องถิ่นดิจิทัล และรางวัลพระปกเกล้าที่เทศบาลนครนนทบุรีได้รับรางวัล เมื่อวันที่ หก กันยายน ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารหนึ่ง เทศบาลนครนนทบุรี จัดการประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรีสมัยสามัญสมัยที่ สาม ครั้งที่ สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวศศิวิมลทองโอฬาร ประธานสภาเทศบาล นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมการประชุม โดยมีระเบียบวาระการประชุมสภาเทศบาลที่สำคัญอาทิ ญัตติขอความเห็นชอบคัดเลือกสมาชิกสภาเทศบาลนครนนทบุรี เพื่อมอบหมายให้เป็นกรรมการในคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครนนทบุรี แทนตำแหน่งกรรมการที่หมดวาระ ญัตติขอความเห็นชอบรับบริจาคครุภัณฑ์จากบุคคลภายนอก ให้เป็นกรรมสิทธิ์แก่เทศบาลนครนนทบุรี โดยได้รับเกียรติจากนางสาวสมรักกิ่งรุ้งเพชร ผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐาน การบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น เป็นผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเข้าร่วมรับฟังการประชุมเมื่อวันที่ หก กันยายน ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรีชั้น สี่ อาคาร สอง สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรม Big Cleaning Day พัฒนาความสะอาดวัดพุทธปัญญา ตามโครงการรณรงค์รักษาความสะอาด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดกิจกรรมทำความสะอาดศูนย์การเรียนรู้วัดพุทธปัญญา ทิ้งเศษวัสดุชิ้นใหญ่ ตัดแต่งกิ่งไม้ และกำจัดวัชพืชในคลองบาลี โดยมีนายนิยมประสงค์ชัยกุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน เมื่อวันที่ แปด กันยายน ณ วัดพุทธปัญญา ตำบลบางเขน อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี นายนิยมประสงค์ชัยกุล และนางสุรพีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรี ร่วมงานบุญประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ เป็นงานบุญประเพณีของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายมอญบ้านท่าทราย ที่สืบเนื่องกันมาเป็นเวลานานกว่า สามสิบ ปี เพื่อเป็นการอนุรักษ์ ฟื้นฟู และปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเยาวชนรุ่นหลัง ได้สืบทอดประเพณีอันดีงามสืบต่อกันมา และช่วยเสริมสร้างความรักความสามัคคีให้กับประชาชนภายในชุมชน เมื่อวันที่ สิบ กันยายน ณ วัดชมพูเวก นางสุรีรัตน์กนาพันธ์รองปลัดเทศบาล ร่วมพิธีเปิดงานรวมพลังคนนนท์มหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านสุขภาพ ไม่ล้มไม่ลืมไม่ซึมเศร้า ภายใต้โครงการพัฒนาระบบดูแลระยะกลางและระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้สูงอายุกลุ่มพึ่งพิงในชุมชนจังหวัดนนทบุรี โดยมีนายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในพิธีเมื่อวันที่ เก้า กันยายน ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการจัดเก็บขยะที่อยู่ภายในทางระบายน้ำใต้ทางด่วนพิเศษศรีรัชเพื่อให้สามารถระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้นและดำเนินการลอกท่อระบายน้ำและเก็บขยะตกค้างในบ่อพักน้ำบริเวณถนนประชาชื่นช่วงแยกพงเพชรจนถึงหน้าห้างโลตัสประชาชื่นซอยเปรมฤทัย ยี่สิบสาม โรงเรียนท่าทรายประชาอุปถัมภ์และซอยทานสำริดสาม รวมถึงเก็บขยะที่ลอยบนผิวน้ำและที่ตกค้างบนถนนภายหลังจากน้ำท่วมขังรอการระบายเพื่อป้องกันขยะอุดตันท่อระบายน้ำบริเวณถนนงามวงวานติวานนท์และประชานิเวศสำนักการช่างดำเนินการปรับเปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำที่แตกชำรุดภายในซอยทานสำริดเพื่อความปลอดภัยสำหรับประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรกองทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชนออกให้บริการจัดทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่ณชุมชนวัดนครอินทร์ตำบลสวนใหญ่โดยมีคณะกรรมการชุมชนคอยดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาใช้บริการซึ่งมีประชาชนให้ความสนใจมาใช้บริการอย่างต่อเนื่องและออกให้บริการทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่ให้กับกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงที่พักอาศัยอยู่ในเขตเทศบาลนครนนทบุรี สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมร่วมกับสำนักการช่างฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงและอำเภอเมืองนนทบุรีร่วมกันตรวจสอบสถานประกอบการห้าแห่งกรณีมีประชาชนร้องเรียนได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาเสียงดังรบกวนในยามวิกาลซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำในการปรับปรุงสถานที่ให้ถูกต้องตามกฎหมายควบคุมระดับเสียงไม่ให้รบกวนประชาชนโดยรอบและปิดสถานบริการตามเวลาที่กฎหมายกำหนดฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับกองทัพบกออกอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือประชาชนในการเดินทางเนื่องจากฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมผิวการจราจรประชาชนได้รับความเดือดร้อน และทั้งหมดนี้นะคะเป็นข่าวรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.